LINE Dev Summary Q หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม LINE API มีอะไรอัปเดตบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ Messaging API ตอนนี้การ mention แบบ at all รองรับแล้วใน Webhook นะครับ ก่อนหน้านี้ที่มีการ mention ในกลุ่มเพื่อน mention หาเพื่อน Webhook ก็จะรู้ว่าใคร mention หาใคร แต่ตอนนี้หากมีการ mention หาทุกคนในกลุ่ม Webhook ก็จะได้ข้อมูลด้วยว่ามีการ mention หาทุกคนในกลุ่ม เปิดตัว API ใหม่ Get Preview Image กรณีที่ User ของเรามีการส่งภาพหรือวิดีโอเข้ามาในแชทบอทตัวแชทบอทเองสามารถที่จะไป get ภาพ Preview ของรูปภาพและวิดีโอได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ต้องการจะทำภาพ Preview ของวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยาก แต่ด้วย API นี้คุณสามารถที่จะได้ thumbnail ภาพ Preview ของวิดีโอได้เลย เปิดตัว API ใหม่อีกตัวครับ Verify Status สำหรับวิดีโอและ Audio ที่ส่งผ่านแชทบอทเข้ามา ปกติเวลา User เนี่ยส่งวิดีโอหรือ Audio เข้ามาผ่านทางแชทบอทเรา เราสามารถที่จะไป get content get ตัววิดีโอ get ตัว Audio ออกมาได้ แต่บางกรณีที่วิดีโอมีไฟล์ขนาดใหญ่มากๆเนี่ยทาง LINE เนี่ยเบื้องหลังเขาจะมีการ process เรื่องของวิดีโออยู่ทำให้เวลาเราไป get content เนี่ยมันไม่มี content ออกมา เราก็นึกว่ามันมีปัญหา แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ในขั้นตอนของ processing อยู่ ดังนั้น API ตัว Verify Status นี่แหละจะเป็นตัวบอกสถานะได้ว่าตอนนี้มัน processing อยู่ หรือว่ามัน processing สำเร็จไปแล้วนั่นเองครับ อัปเดตตัวต่อไป LINE Messaging API for Java สำหรับภาษา Java ออกตัว Major Change อัปเดตใหม่ล่าสุด วี หก นะครับจุดศูนย์จุดศูนย์เลยนะครับในเวอร์ชันนี้จะรองรับ Java ตั้งแต่เวอร์ชันสิบเจ็ด เป็นต้นไป และรองรับ Spring Boot ตั้งแต่ วี สาม เป็นต้นไปแล้ว อัปเดตถัดไปเป็นเรื่องของ LIFF กันบ้าง เวอร์ชันล่าสุดของ LIFF SDK คือเวอร์ชัน สองจุดสองสองจุดศูนย์ นะครับ โดยเวอร์ชันนี้นะครับจะมีนัยยะสำคัญในการเปลี่ยนแปลงกับ LIFF ที่เป็นแบบ เอ็น พี เอ็ม โดยมีการเพิ่ม Pluggable SDK เข้ามาทำให้เราสามารถที่จะทำ Modularize นะครับโมดูลได้ เราเลือกโมดูลแบบ Tree Shaking ได้ เลือกเฉพาะฟังก์ชันที่เราจะใช้งานแล้ว Import เข้ามา เขาบอกว่าวิธีการนี้นะครับจะช่วยลดขนาดของ SDK ได้สูงสุดถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และแน่นอนว่า LIFF SDK ของคุณจะโหลดเร็วขึ้นมากๆครับ มาถึงอัปเดตสุดท้าย Template Message ที่ถูกส่งผ่าน LIFF สามารถแสดงผลใน LINE Desktop ได้แล้ว จากที่ปีที่แล้ว Messaging API ประกาศว่าทำได้แล้วนะครับ มาถึงปีนี้ถึงคิวของ LIFF App บ้าง ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะส่ง Template Message ผ่าน Send Messages หรือ Share Target Picker ก็สามารถแสดงผลใน LINE Desktop ได้แล้วครับทุกคน และนี่ก็คือ LINE API Update ทั้งหมดของ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ล่วงหน้าเลย ใครที่กำลังจะเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ